สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะฮะอุปกรณ์ต้นทุนที่เราจะเอาไปคิดราคาลูกค้าว่าเนี่ยเรามีต้นทุนอันนี้แบกแน่ๆแหละคร่าวๆนะแต่ผมพยายามจะรวบรวมทั้งหมดนะอาจจะมีตกหล่นบ้างไม่แน่ใจแต่จะพยายามให้ไม่ตกหล่นเลยกันนะครับสิ่งแรกก็คือพู่กัน พู่กันเนี่ยในไทยบ้านเราขาย 600ถึง1,000กว่าบาท นะฮะราคาหน้าเว็บก็อยู่ 10 กว่าเหรียญถึง 20 กว่าเหรียญนะฮะซื้อเป็นเซตอาจจะถูกลง แต่ก็พอซื้อเป็นเซตอะ ไอ้ด้ามอื่นๆเราไม่ได้ใช้หรอกไอ้ด้ามใหญ่ๆด้ามอะไรอย่างเงี้ยใช้เต็มที่เลยคือเบอร์0ลงมา 0 2 0 3 0 4 0ถึง70อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือใช้แน่ๆนะฮะเราก็จะตัดพู่กันในประมาณนี้แหละ อันที่ 2 คือสีสีก็ราคาใกล้ไล่ๆกันนะใกล้ๆกันนะครับ สีก็เป็น enamel นำเข้านะฮะไม่ว่าจะ Alpha One Shot Ronan House of Color ทั้งหมดเนี้ย rate ราคาขึ้นอยู่กับขนาดและสี rate ราคาจะอยู่ที่ 10 กว่าเหรียญถึง 20 30 40 แล้วแต่ขนาด แต่ขั้นต่ำอยู่ 10 กว่าเหรียญ20 เหรียญนี่แหละ นะฮะราคาขายในไทยก็ 8 900 ถึง 1,000 2,000 3,000 อยู่ประมาณนี้นะฮะอันนี้คือสีที่ต้องใช้แน่ๆ ตัวผสมก็ขึ้นอยู่กับขนาด 10 20 30 เหรียญจะเล็กจะใหญ่ว่ากัน ราคาในไทยก็เหมือนกันนะครับสักหลัก 8 900 ไปถึงพันกว่าบาท ไม่หลุดประมาณนี้ ส่วนคนที่ใช้ reducer เทียบก็ได้นะ บ้านเราก็ยังมี 2K slow อะไรอย่างเงี้ยที่มันไม่ทำให้สีเรา drop ลง ก็สามารถใช้ได้ หาทินเนอร์เกรดดีๆ หาอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาใช้ทดแทนกันได้ แต่ต้องระวังระวังทินเนอร์ห่วยๆนะครับ มันจะทำให้สี drop ลงเยอะเลย แล้วก็คุณภาพสี drop ลงด้วยนะครับ สีพู่กันตัวผสมโอเค ล้างพู่กันกับ น้ำมันรักษาพู่กันหรือกันเพราะพู่กันเราแพงเนี่ยเราควรจะล้างมันอย่างสะอาดนะฮะเพื่อให้มันใช้งานได้ยาวๆนะฮะไม่งั้นมันต้องซื้อใหม่ตลอดก็เป็นต้นทุนเราอีก เราไปหาพวกน้ำยาล้างพู่กันของสีน้ำมันอะ ตัวนั้นใช้ดีนะครับ แล้วก็ไม่ทำร้ายขนพู่กันด้วยมารักษาพู่กันก็ราคาพอๆกันอีก10กว่าเหรียญ20กว่าเหรียญมีเหมือนกันแล้วแต่ขนาด แต่ถ้าสมมติเราไม่มีจริงๆ เราจะใช้ของบ้านเราก็ ผมเคยใช้นะ ก็ไม่ได้มีผลอะไรเยอะ น้ำมันมะกอก น้ำมันที่รักษาดูแลเส้นผมนะฮะ อันนั้นอะใช้ได้ลองหามาใช้ดู ส่วนอันต่อไปก็พวกจานสี กระดาษทิชชู่ น้ำยาเช็ดคราบต่างๆ อย่างเงี้ย ราคาก็ซื้อรวมๆไปก็ไม่เกินสัก พันสองพัน อันนี้คือต้นทุนต่อครั้งนะฮะไอ้ต้นทุนโดยรวมๆนะ แต่ต่อครั้งอ่ะมันเราไม่ได้ใช้สีหมดกระป๋อง เราไม่ได้ใช้พู่กันหมดด้าม เราไม่ได้ล้างพู่กันจนแม่งสีที่อะไรหมดหรอก จนน้ำยามันหมดอ่ะ แต่การเฉลี่ยพวกเนี้ยมันก็เป็นต้นทุนที่สูงพอสมควรนะครับ เพราะเราไม่ได้มีสีสีเดียว เราไม่ได้มีพู่กันด้ามเดียว เรายังต้องฝึกตลอดเวลานะฮะ เรายังต้องหาพู่กันใหม่ๆ หาเทคนิคใหม่ๆ เพื่อพัฒนาตัวเองตลอดนะฮะ เทคโนโลยีพู่กันเขาไปถึงไหนเขามีเทคนิคพู่กันอะไรใหม่ๆ เราก็ต้องซื้อมาลองใช้ อันนี้คือต้นทุนคร่าวๆ ยังไม่รวมที่เราฝึกนะ ฝึกกี่ปีกว่าจะเขียนได้ ถ้าเป็นผมผมฝึกสัก ไอ้ช่วงแรกๆผมไม่นับเลยกันนะ เอาที่ผมมั่นใจนะตอนนี้ว่าแบบ เออไอ้เหี้ยกูใช้ได้แล้ว กูเก่งกูโคตรมั่นใจแล้ว เกือบ10 ปีนะสัก 6-7 ปีนะเริ่มที่จะ โอเคแล้วมั่นใจแล้ว ตอนนี้ผมเขียนมา14 ปีแล้ว ก็ยังรู้สึกว่าต้องเรียนรู้ต่ออีกเยอะเลยนะ ยังไม่ได้ ยังหยุดไม่ได้ครับมันยังมีสิ่งต่างๆให้เรียนรู้อีกเยอะนะครับ อันนี้สิ่งสำคัญเลยก็อย่าหยุดเรียนรู้นะฮะ search อินเทอร์เน็ตว่าเมืองนอกเขาทำอะไรกันบ้างเทคนิค pattern เขาไปถึงไหนแล้วนะฮะ พยายามดูและเรียนรู้จากเขานะครับเพราะว่าศิลปะประเภทนี้มันมาจากฝั่ง ยุโรปอเมริกาฝั่งโน้นนะฮะฝั่งเราเพิ่งจะรับมาเมื่อไม่กี่สิบปีนี้เองยังห่างอยู่เยอะครับ ฝึกเยอะๆครับใครที่กำลังจะเริ่มเขียนก็ ลองดูนะฮะอันนี้เป็นต้นทุนคร่าวๆนะครับที่ผมแนะนำแล้วเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เว็บไซต์ให้ดู Coarse Airbrush อันนี้คือกลางๆเลยของดีของครบก็ลองดูลองสั่งกันดูนะครับ ใครเขียนอะไรติดปัญหาอะไรก็ พิมพ์คอมเมนต์มาถามได้นะฮะ แต่ถ้าส่วนตัวบางทีอาจจะตอบไม่ครบต้องขออภัยด้วยฝากไว้ด้วยครับเขียนงาน Pinstriping กันครับ